สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่อง First Lazy นะคะ คลิปนี้นะคะเราจะมาเปิดสกินแคร์แบบซองที่เรากำลังใช้อยู่ คือจะเป็นสกินแคร์เกี่ยวกับผิวใสฉ่ำน้ำนะคะแล้วก็ทุกตัววันนี้เนี่ยเราคัดมาแล้วว่าควรจะมีติดกุติดโต๊ะเครื่องแป้งกันไว้เลยแล้วก็คือหาซื้อกันได้ง่ายๆเลยนะคะ ตามเซเว่นโอเคก็เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยค่ะตัวแรกนะคะก็คือตัวนี้เลยจะเป็นเจลใบบัวบกนะคะ แคปภาพกันไว้เลยจำหน้าตาน้องเขาไว้เลยนะคะ ตัวนี้นะคะบอกเลยว่าคุ้มค่ามากๆ เป็นสกินแคร์ที่ควรจะมีติดบ้านกันตายกันไว้เลย แล้วก็วิธีใช้นะคะง่ายมากๆ ก็คือเอาไปแช่เย็นไว้ แล้วก็เอามาทาเป็น First Skincare นะคะ สามารถทาได้เลยหลังจากที่ล้างหน้าเสร็จทั้งตอนเช้าแล้วก็ตอนก่อนนอนนะคะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยเขาจะช่วยทำให้สิวอักเสบของเราแห้งเร็วนะคะ ช่วยในเรื่องของรอยสิวด้วยให้รอยแดงจางลงนะคะ ช่วยให้ผิวใสผิวนุ่มชุ่มชื้นฉ่ำน้ำนะคะ แล้วก็เขาทำให้เครื่องสำอางของเราติดทนยาวนานมากยิ่งขึ้นด้วยนะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะเขาไม่ได้ทาได้แค่ผิวหน้านะคะ ทุกคนเขาสามารถทาข้อศอก ทารักแร้ ทาหัวเข่า ทาแผ่นหลัง คือใครที่แบบมีรอยสิวที่หลังอันนี้ก็คือทาได้เลยนะคะ หรือว่าเราจะเอาไปสครับรวมกับผงสครับ อันนี้ก็คือได้หมด แล้วก็สำหรับวันไหนที่เราไปออกแดดมาแสบผิวหน้าไหม้นะคะ กลับมาก็คือสามารถเอาตัวนี้ทาได้เลย คือเขาจะช่วยลดอาการแสบผิวได้ในทันที อันนี้คือดีมากชอบมากนะคะอ่ะเดี๋ยวเราจะมาให้ทุกคนดูเนื้อของเขากันนะคะ นี่จะเป็นเนื้อเจลของเขานะคะ เดี๋ยวเราจะเกลี่ยให้ดู คือจะบอกว่าตัวเนี้ยเขาซึมเร็วมาก แล้วก็แบบซึมไปเลยนะคะ ทุกคน เขาจะซึมเข้าผิวของเราไปเลย แล้วก็ไม่เหนียวไม่เหนอะผิวเลย คือทาแล้วสดชื่นมาก คือเราทาทั้งหน้าแล้วก็ตัวเลยนะคะ คือจะแบบทาแล้วเย็นสบายอะทุกคนนี่นะคะเราก็เกลี่ยจนเขาซึมเข้าไปในผิวแล้วนะคะ แล้วเราก็ชอบอีกอย่างหนึ่งนะคะ คือเขาสามารถบำรุงมือบำรุงเล็บได้ด้วย คือตอนเราทาเนี่ยก็คือเหมือนบำรุงไปด้วยในตัวเลย ตัวนี้นะคะหลังจากที่เราได้ใช้มาก็คือชอบมากๆนะคะ คือช่วยในเรื่องผิวใสผิวชุ่มชื้น ผิวฉ่ำน้ำอะไรแบบเนี้ยได้ดีมากๆ แล้วก็ชอบมากๆที่เนื้อเจลเขาทาแล้วสดชื่นซึมไวแห้งไวนะคะ อันนี้คือ love มาก แล้วก็ตัวนี้นะคะเขาไม่มีแอลกอฮอล์ไม่มีพาราเบน ราคาอยู่ที่ซองละ สี่สิบเก้า บาทนะคะ คือซองเขาว่าใหญ่มากเลยนะคะทุกคน มาในปริมาณแบบจุกๆเลย ห้าสิบ กรัมนะคะ ก็สามารถหาซื้อกันได้ที่เซเว่นเลยนะคะ นี่ค่ะ คืออยากจะเปรียบเทียบให้ดู คือขนาดของโลจูคิดเนี่ยก็คือจะเป็นขนาดของครีมซองปกตินะคะ แต่ว่าคือตัวนี้ก็คือมาแบบซองใหญ่ๆเลยนะคะ แล้วก็คือดูขนาดซองของเขา อ้วนมากๆ คือมาในปริมาณที่แบบจุกๆเลยนะคะทุกคน นี่นะคะ ตัวต่อไปก็จะเป็นโลจูคิดกูต้าพอเลตเซรั่มนะคะก็โลจูคิดตัวนี้นะคะ เราใช้มานานมากๆแล้ว เขาจะเป็นสารสกัดจากเบอร์รี่นะคะ ก็คือเขาจะช่วยในเรื่องของหน้าหมองคล้ำ ผิวหน้าไม่สม่ำเสมอนะคะ ช่วยทำให้หน้ากระจ่างใส ช่วยกระชับรูขุมขนนะคะ แล้วก็ช่วยในเรื่องของฝ้าแดดจุดด่างดำต่างๆด้วยนะคะ โอเค เดี๋ยวเราจะให้ทุกคนดูเนื้อของเขากัน นี่นะคะ นี่จะเป็นเนื้อของเขา เดี๋ยวจะเกลี่ยให้ดู เนื้อของเขานะคะ เกลี่ยง่าย แล้วก็ซึมเร็วนะคะ นี่คือเขาจะมีความเข้มข้นนะคะ คือหลังจากที่เราใช้มานะคะ เขาจะช่วยในเรื่องของผิวกระจ่างใส ผิวไม่สม่ำเสมอ รูขุมขนอะไรแบบนี้ได้ดีมากนะคะ แล้วก็เขาสามารถแบบช่วยลดรอยดำ เป็นรอยดำ รอยสิวที่แบบเป็นมานานแล้วอะไรแบบนี้ได้ดีด้วยนะคะ คือขาดไม่ได้นะคะ เราใช้ทุกวันทั้งตอนเช้าแล้วก็ตอนก่อนนอนนะคะ แล้วก็ตัวนี้เขาไม่ทำให้ระคายเคืองนะคะ ไม่มีพาราเบน ราคาถ้าเราจำไม่ผิดน่าจะอยู่ที่ซองละ สามสิบเก้าบาทนะคะ มาในปริมาณ หกมิลลิลิตร นะคะ ก็สามารถหาซื้อกันได้ที่เซเว่นนะคะ ต่อไปตัวสุดท้ายก็คือนี่เลยค่ะ ฮาดาลาโบ Premium Hydrating Lotion นะคะ หรือว่าน้ำตบฮาดาลาโบสูตรสีทองนะคะ คือปกติเราจะใช้น้ำตบฮาดาลาโบสูตรสีเขียวนะคะ แต่ว่าตอนนี้กำลังสนใจสูตรสีทองก็เลยแบบซื้อแบบซองมาลองใช้ดูก่อน ซึ่งตัวนี้เนี่ยเขาจะช่วยในเรื่องของกู้หน้าโทรมนะคะ ช่วยเติมน้ำให้ผิวให้ผิวอวบอิ่มเปล่งปลั่งนะคะ อืม เพราะว่าแบบช่วงเนี้ยเรานอนดึกนะคะ แล้วหน้าก็แบบหมองคล้ำ ก็คือหลังจากที่เราได้อ่านรายละเอียดจากหลังซองเขานะคะ คือเขาจะมีส่วนประกอบหลักๆเลยเนี่ย ห้าชนิด ก็คือจะเกี่ยวกับความชุ่มชื้นทั้งหมดเลย ก็จะเป็นเติมความชุ่มชื้น ช่วยกักเก็บความชุ่มชื้น ช่วยแบบปกป้องไม่ให้เราสูญเสียความชุ่มชื้นไประหว่างวันนะคะ ประมาณนี้ดูเนื้อของเขากัน นี่จะเป็นตัวเนื้อของเขานะคะ คือตัวนี้เขาจะไม่ได้มีความเป็นน้ำเหมือนตัวสูตรสีเขียวนะคะ นี่จะเป็นเนื้อแบบนี้เลย เราจะเกลี่ยให้ดู มันจะมีความเข้มข้นนะคะ แล้วก็เวลาเกลี่ยเนี่ยเขาจะเป็นเนื้อลื่นๆนะคะ คือตัวสูตรสีเขียวอะเขาจะมีความเป็นน้ำเลย ตอนแรกอะเราคิดว่าเนื้อเขาจะเหมือนกันนะ แต่ก็คือแต่ละสูตรก็คือเนื้อไม่เหมือนกันด้วย นี่เริ่มซึมเข้าผิวไปนะคะ แล้วก็เนี่ยคือมีความชุ่มชื้นมากๆเลย ทุกคนดูที่แบบผิวมือของเรานะคะ สำหรับตัวนี้นะคะที่เราได้ใช้มาก็คือเขาสามารถช่วยกู้หน้าโทรมได้จริงๆทุกคน คือเขาแบบช่วยทำให้หน้าของเราอวบอิ่ม คือมีความเปล่งปลั่งแบบหน้าดูเฟสขึ้นนะคะ จากตอนแรกที่แบบพอเรานอนดึกหน้าเราก็จะหมองคล้ำอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งตัวนี้ช่วยได้จริงๆนะคะ ตัวนี้นะคะตบได้เลยก่อนที่จะลงเซรั่มนะคะ ก็คือเป็นการเปิดผิว แล้วก็ตัวนี้เขาไม่ทำให้ระคายเคืองนะคะ ไม่มีแอลกอฮอล์ ไม่มีน้ำมันแร่ ไม่มีน้ำหอม แล้วก็ไม่มีสีนะคะ ราคาอยู่ที่ซองละ สี่สิบเก้า บาทนะคะ ปริมาณก็คือ สิบมิลลิลิตร นะคะ โอเคก็ประมาณนี้นะคะกับสกินแคร์แบบซองที่เรากำลังใช้อยู่ในตอนนี้นะคะใครที่แบบอยากหน้าใสหน้าฉ่ำน้ำก็รีบพุ่งตัวไปเซเว่นแล้วก็ไปตำกันด่วนๆบอกเลยนะคะว่าปังทุกตัวใครที่แบบใช้ตัวไหนอยู่หรือว่าไปตามตัวไหนตามกันก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะคะโอเคคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะใครชอบคลิปนี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะใครที่อยากให้เราทำคลิปอะไรรีวิวอะไรแต่งหน้าลุคไหนก็มาคอมเมนต์กันไว้ได้เลยคลิปนี้ไปแล้วนะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะบ๊ายบายค่ะ